ได้เงินวันละแสนทำไงเหรอ
เกินแสนด้วย ถ้าอยากได้เงินเกินวันละแสนนะ วิธีการคือง่ายมากแล้วก็น่ารักด้วยอ่ะ <laughs> หลายๆคนพอพูดถึงเงินใช่ปะก็จะเริ่มเครียด
ยังไง
รู้สึกกังวล รู้สึกแบบเงินมันคือเรื่องที่มันหายาก แต่วิธีการหนึ่งที่ใช้ดึงดูดเงินน่ะคือการใช้ความลับของน้องหมี มีกระปุกออมสินหมีเล็กๆอันหนึ่งแล้วก็ใส่เงินทุกจำนวนเลย
อืม
เงินบาท เงินห้าบาท แบงค์ห้าร้อยแบงค์พัน แล้วทุกวันน่ะจะเอาน้องหมีเนี่ยมากอดนะคะ แล้วรู้สึกขอบคุณ รู้สึกรัก รู้สึกมีความสุข
อืม
ฉะนั้นเนี่ยเราอยากดึงดูดเงินมากขึ้น มันคือการสร้างความรู้สึกที่ดีกับเงิน
อืม
สร้างความรู้สึกเชิงบวกกับเงิน
อืม
พอเรากอดน้องหมีใช่ปะแล้วเรารู้สึกปลอดภัย เรารู้สึกชอบเงิน เรารู้สึกมีความสุข เวลาได้รับเงิน เนี่ยค่ะคือวิธีการที่เราจะ attract หรือว่าดึงดูดเงินมากขึ้น เวลาที่เราปลอดภัยมากพอที่จะรับเงิน เราปลอดภัยเหมือนกับว่าเงินมันคือความรัก เงินมันคือความอบอุ่น เมื่อนั้นนะคะเราจะมีใจที่รับเงินได้มากขึ้น เงินได้มาเท่าไหร่ก็โอเค welcome เพราะว่าเงินมันน่ารัก เงินมันน่ากอด เงินมันน่าอยู่ใกล้ เงินมัน energy เหมือนน้องหมี นี่คือวิธีการง่ายๆที่เราจะดึงดูดเงินมากขึ้น ใครนะอยากได้วิธีการดึงดูดเงินมากขึ้น อย่าลืม save คลิปนี้ไว้แล้วก็กดติดตามโค้ชนะคะ